ตามตอนเช้านะครับผมสวัสดีตอนเช้านะ สวัสดียามมื้อเช้านะครับผมเนาะวัดเนียงวะ มีชัยยาราม นะก็มานั่ง อันทีมงานอีกแล้ว นั่งรอกินอีกแล้ว อ๋อตอนยุคที่ตัวมาแรกๆเลย
เจอหลายคนก็เลยไปทั่วลาวเลย
คืออายนะเนาะ มาแรกก็มาพ้อโต บัดนี้ก็สิพ้อผู้นั้นพ้อผู้นี้ไปเรื่อยนะ
มาปุ๊บกะปุ๊บ ไปวังเวียงหลวงพระบางแล้วก็อย่างว่าไชยบุรี เมืองสิงห์อย่างไปเนี่ย ไปหลายหม่อง กระต้ม
โดนบ่ ใช้เวลาหลายบ่ซั่วสิแบบ คือซั่วสิมาอยู่จุดนี้
โอ้
แบบอยู่ตัวได้ดูเบิ่งดูแลเจ้าของได้อย่างนี้
บ่โดน ผมมาลาวเนาะ มาลาวปีแรก เมื่อปีแรก มาลาวเดือนแรกอะเฮ็ดคอนเทนต์น่ะ ก็อยู่ได้ล่ะ
อ๋อ หลังจากที่แบบว่า เฮาไอ้ อิหยังก่อเฮาตัดสินใจมาลาวเนี่ย ใช้เวลาโดนปานใด
ใช้เวลาโดน
เออ แบบ
บ่โดน ใช้เวลาแบบโอ้ยอยากไปถ่ายคลิปอยู่ลาวก็เลย
มาเลย
พากันเฮ็ดพาสปอร์ต
อ๋อ
ได้พาสปอร์ตก็2-3มื้อมาเลย
แรกๆมากับปอนแต่
แม่น ตัดสินใจปุ๊บปั๊บไปเฮ็ดพาสปอร์ตปะ
เออ คือจั่งใดค่อยได้มาลาว
ก่อนนะอยากมาเที่ยวลาวเด้
อ๋อ
ก็เลยไปเฮ็ดพาสปอร์ต ทีแรกก็มากันแค่สองคน แต่บังเอิญมาเจอ หลายๆคนอยู่นี่
เจอผู้ใดเนี่ย
พี่โจ โทนี่โจทราเวลกับพี่ชาญชัย
อ๋อ แต่เฮาได้พ้อสองคนนั่น
แล้วก็อีก แล้วก็มีอีกพี่คนหนึงชื่อเราองอาจดอก เราเฮ็ด YouTube อยู่แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้ว เจอหลายคนอยู่
บัดนี้คือจั่งใดค่อยไปเน้นหนักเฮ็ดเพจ
นี่นางเฮ็ดเพจ
คือยังแบบปล่อยเห็นได้ยินว่าปล่อยอัน
ปล่อย YouTube
YouTube ไปช่วงหนึ่ง
คือในเพจนะผม เฮ็ดเพจตั้งแต่ปี 2012
อ๋อ
ที่จริงแล้วนะ ผมก็เลย มีคลิปหนึ่งผมเอาลงเพจลองเบิ่งที่แรกก็เฮ็ดเพจของจังหวัด
อืม
เอาลงลองเบิ่งคลิปหนึ่ง คลิปแรกอะ8 ล้านวิว
ฮะ
8 ล้านวิวที่เอาลงคลิปลาวอะ ตะกี้เฮ็ดแต่เพจจังหวัดเฮ็ดแต่จังหวัดเนาะคนก็เบิ่งบ่หลายปานใด พอเอาลาวลงปุ๊บ คนเบิ่ง8 ล้านวิวคลิปแรกแล้วก็ ติดมาแต่มื้อนั้นเลย
อืม ก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดเพจของเจ้าของ
ครับ
คนติดตามหลายปานใดในเพจตอนนี้
เพจผมตอนนี้มันเป็นเพจใหม่ แต่ว่าผู้ติดตามก็280,000
โอ้
200,000 กว่า แต่เพจเก่าผมอะ เหมือนว่าแบบ ผมก็ไม่สนใจมันนะ มันโดนแล้ว3-4
เพจ
ปีก็เลย เฮ็ดเพจใหม่
อืม อืม เพจเก่าคนติดตาม200,000เฮ็ดจั่งใดคนค่อยติดตาม
หึ
ถ่ายสไตล์ใดคนมักเบิ่งอยู่ในลาว
จักผมถ่ายเบิดทุกอย่าง
ถ่ายเบิดทุกอย่าง
แต่เพจเก่าผมอะผมเฮ็ดเกี่ยวกับ เน้นจังหวัดเลย
เออ
หม้องท่องเที่ยวในจังหวัดแบบนี้นะ
อ๋อ
ก็เลย มาเรื่อยๆ แต่เพจใหม่ก็ผมเพิ่งเฮ็ดประมาณ2 ปี 2 ปี 3 ปีมั้ง
2 ปี
ที่ล่าสุดนี่
ของอ้ายเพิ่งเฮ็ดได้ประมาณ2-3อาทิตย์ได้เพจอ้าย
<laughs>
<laughs>
แต่ที่จริงอะผมมีฐานจาก เพจเก่าผมหลายอยู่แล้ว
อ๋อ ฐานเพจเก่าหลายอยู่แล้วเนาะ
โอ้ผมอยู่ในโลกโซเชียลตั้งแต่ปี2012
อืม โอ้มาอยู่ในโลก
2012มาปีนี้ก็โอ้โดนเติบ เป็น 10 ปี
อ๋อ เป็น10ปีแล้วเนาะ
เฮ้ยเพจผมผม
เนี่ย
เพจ
นี่แหละครับ
ของสกล
อา
น่าจะเฮ็ดตอนปี2000 2009หรือเปล่า
นี่นะครับผม
บ่มั่นใจ
บางเทื่อบางเทื่อเราอาจจะมองว่าก้าวเห็นก้าวบางคนเนาะอาจสิตัดสินได้ว่า ก้าวสั่วสิมาถึงนี้อะอาจจะตัดสินแค่ว่าปีสองปีแต่ที่จริงแล้วสั่วก้าวสิมาถึงจุดเนี้ย
10 ปี
ใช้เวลาเป็น10ปีนะครับผม นะใช้เวลาเป็น10ปีมันไม่มีความสำเร็จที่แบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคหรอกครับผม
แล้วผมได้อยู่กับพี่เพราะว่าช่วงโควิดนั่นแหละ
ที่คือช่วงโควิดเด้
เอออยู่กับพี่อยู่ช่วงโควิดก็ไปพุ่นแหละ
เออ ก็ช่วงที่เราไปกกอกกันเนาะ
แม่น
ช่วงโควิดมันก็คือช่วงเราไปกกอกกันอืม มันก็เลยเฮ็ดให้แบบได้รู้จักกันเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว คือยังว่าล่ะครับผมอย่าดูแค่ความสำเร็จเขาที่มีทุกวันนี้นะครับผม นะชั่วเขาสิมาถึงมื้อนี้ได้ มันใช้เวลาเป็น10 ปี เออเขาอย่าสิไปคิดว่าคือจั่งเพจ Family บ้านนา บ่ได้เปิดได้3 อาทิตย์จะคิดว่าสิได้มีความสำเร็จคือเขานะครับ <laughs> มันต้องใช้เวลา มันต้องเดินเดินต้องเดินในทางของเจ้าของเนาะ ต้องมั่นใจในทางที่เจ้าของเลือก <laughs> บ่ต้องคายสิตายดอก
ปกติของพวกเรา คือไม่ว่าจะบอกเช้าบอกสายบอกเวลาไหน สุดท้ายเราก็ออก10 โมงทุกคนทุกครั้งอยู่แล้ว เป็นมาตรฐานของเราจริง
เธอรู้เปล่าผมมารอตั้งแต่กี่โมง
ๆตี 5ใช่ไหมพี่
ผมมารอตั้งแต่7 โมงกว่า
พี่จะรอทำไมพี่ไปเคาะเรียก
ก็นัดกันไว้8 โมง
ก็รู้ว่า เวลาของยูทูบเบอร์มันก็แบบนี้แหละคำว่า8 โมงอ่ะ
เออ
นี่ดีนะไม่นัด11 โมง
เออ
ออกบ่ายเลยอะ
เออ
ไอ้เก้า ไปเดินทางกันเถอะ
อ้าวไม่ทานกาแฟ
อ๋อไม่เดี๋ยวค่อยแวะอเมซอนอะไรกินดีกว่าค่อยนั้น
อ๋อ
ไม่เท่าไหร่ตอนแรกว่าจะไปกิน
โอเค
ข้าวเดี๋ยวอาจจะแวะไปดูกาแฟสักหน่อยร้านนี้กาแฟอร่อยซื้อใส่ถุงหิ้วกิน
ร้านไหน
เพราะว่ามันต้องทำเวลานิดนึงนะกลัวฝนตกเพราะได้ข่าวฝั่งนู้นน้ำท่วม
ที่ไหน
ที่ทางที่เราจะไปนี่แหละ
อ้าว
แล้วก็เมืองเฟืองก็น้ำท่วมด้วย
ท่วมท่วมข้างทาง
ตรงข้างทางเลยได้คลิป
แต่ว่าจุ ดที่
อาจจะได้ลุยน้ำกัน
จุดที่เป็นบุญบั้งไฟไม่ท่วมเขา
ไม่ท่วมนะมันสูง
ดูเมื่อเช้า
<laughs> เออ
เพื่อนผมเพิ่งทักมาเมื่อเช้าบอกตื่นกันหรือยังเนี่ย ผมก็เลยบอกไว้ว่าถ้ารอพี่อยู่ก็คงเจอกันชาติหน้าแล้วแหละพี่
อืม
โอ้โหมาตั้งนานเพิ่งมาตื่นทักธรรมดา นอนสบายด้วยไอ้ก้าวนอนแบบหลับสนิทเลย
ก้าวบอกว่าเตียง <coughs> เตียงดูดวิญญาณไอ้ก้าวบอก
นอนหลังนอนหลังตื่น ใช่ใช่ที่นอนเบาะ
ตื่นมาก็ยังมืดเลยครับ
นะฮะเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับผมเนาะ
พอดีแล้วก็ ห้องมันมืดด้วยตื่นมาก็ยัง